ชาวกระเอ๋ามัขี้มากเต๋อไอ้ไอ้ไอมันหลอดแต่อ้ายบุกขี้มากขี้มากอะีิพาเพื่อชาวไปขี้มากขี่มากแต่บอกไอ้บุกสูบมากอีแต่ว่าไอ้นั่นก็สูบยาเพราะไอ้นั่นมันจะเป็นดาราเพราะไอ้นั่นก็มีแต่ดิวให้พวกเจ้านั่นล่ะฮะโน้ตบุกขี่ดาราเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่เป็นนฮองสวัสดีครับผมแบ๊ค สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือตอนนี้ผมก็ยังอยู่เวียงจันทร์นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะทําการซุมเซลกินแบ่อีกแล้วทีมงานผมเป็นทีมงานที่มักแบ้แล้วก็ตับหวานตอนนี้ก็อยู่ครบแกงนะท่านผู้ชมเห็นไหมกําลังอาต้มนำ้ำฮอนเห็นบอกแบบทั้งหลังนี่ก็เป็นรถผมรถกบเคไนพี N I P. รถทีเจม สูก็ยังไม่มีรถเพราะว่าสูเป็นคนที่ติดทีก็แบบยังไม่ได้ซื้อรถไงท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูทุกคนเบิ่งสภาพรถที่มันต่ำม,มือนั้นเห็นไหมทุกคนแต่ต้นในห้องบริเสียนเน,นาะเพราะว่าประกันภัยเสียหายแต่ว่าเขาเป็นคนผิดเขามาเกาะเขานี่ว่าจะต่ำเขาเมื่อนั้นเขามาต่ำ่อยไมืใชเขา เข้ามาตั้เข้ามาเกาะแมนเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเบิงไลนสุภานะตั้มหรือว่าเจมหนุดมึงเนี่ยคือบุตรต้คือบุตรามเขากำลังฮิตเลยเกาะอีสังนี่แหละไว้ เนี่ยวไหเขาไม่เหตุขายเพีงเนาะรถโอ้ขายเพีงเนี่ยวเขาไม่เหตุลดแล้วนี่โอ้ยยังเดฮาเอ็ดอันนี้มันซีซิตี้ไอเอ็ดเบวอสปอร์ตโอ้โอ้แซงมาทางไหนแซงมาทางนี้โอ้เท่เว้ยลูกเคยใส่หมูลูกเคยใส่แมงไปแม่แมไปช่ไปขาแบกเอไปขาไหมหักบาปได้กูวะ คาราบูกินดอกกุยโซนเเป็นคนออกออกความคิดเห็นทับอิซว่าซื้อพักมาลวกกินแล้วแบบซุ้มเซลลวกพักแต่ว่าอันนี้ว่าชื่อเบ้ซื้อเบะอันนี้ห้องก็เบียกกินบันไดนอนแบบเป็นเป็นสัตว์ใหญ่คาร์ล์มเลยเห็นบอกหลุดเกาะกันหันย้อนเขากินเบะนี่แหละอืมว่าเสื้อเนี่ยเมื่อเล็กเบะออกฮะมื่อเล็กเบะออกโอ้ฮะเฮ้ยซุ้มเซลล์นะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำห้อนแบบเดือดๆแต่เขาจะโบทายให้เห็นดอกตอนเสียดเบะชุ่มเซลอีกแล้วบ่อยากบ่ฮะไปกับกูดไปกับไอซาไปกับไปสูดไปกับไปเสื้อเดะเอา อ้าวไว้ไหมเจ้าไว้เฮ้เฮลโล่เฮล่ตอนนี้ยู่ยใส่เฮ้มากินเบ้มากินเบ้มาโอ้ไว้ไวเอ้ยเดี๋ยวมาซีมดเดี๋ยวเจ้าซีออดฮ้อนมันนะกินสดเ้ยพอซีมากินสดเอ้ยซอยจุซอยอย่างเขากินมดเ้ฟีของฟีกินยำไดกระแซ่พอของฟีเฮ้ยของฟีของฟีกินจะไดก็ไปของฟีของดีของดีนี่แหละมันคือของดี

เจ้าแพฮ้เจ้าภาพเจ้าได้สุดได้สบายะบีดมาตลอดท้ายขอบคุณนักแท้เขามากินแบะจิจิมาอ้อแอคนเล่นขี่แฮ่น้าเจ้าคือแพร่แพว่ยามาองเง้อาบราแน ข่อยดันแพ้แอรคนมีขี้แห่แอร์ขี้คงเจ้าอ้าวเฮ็ดแพ้แว่อ้าวเจ้านั่นมักคนที่ขี้แห่เฮ้ข่อยก็คงบ่สนเพราข่อยบ่แม่เนาะอย่างกาแฟเฮ้มาไอเสียต้องกินกาแฟกาแฟกาแฟกินต้องไอเสีอตองกินกาแฟเฮ้กาแฟคลองดีกินได้จุกจีกาแฟคลองดีจงดีคองดีคองดีเม็ดเม็ดหรอบ่ จำแโะสดนะท่านผู้ชมเราแตนแน่เนี่ยยืนโดเดียวเฮ้ยอ๋ไปทางไหนคุณแก มีทั้งไอกบอ่ามีทั้งมุกตะอ่ามีหลายคนอยู่อแต่กระโบทานหูจะตอนนี้จีบถุกก็มันจะฟลมาล้วก็โดดอ่าฟลกำลังดีแล้วก็โดดเฮพอกัเนนเฮ้ฟลิกกำดังจะได้เฮบาได้กินเจเฮ้พอกนนเฮ้ยออ้ก็ดชอพอกลเไปกระเดียดไมันไหน่เด้โทษที มันยากบาบอยากว่าดีอรบ้ได้ไมกันล่งดีเอ้แล้วจะเมนเพียไอโซลราไปเฮ็ดเจีเพียคือเมนคือเบียบดีไอเจียจะไปดีไอเจียจะไปกินเจีมาเพยกันแล้วเนี่ยมาเดินมากินเบียมาเดินมากินเบียจิ้งกับเพียไอโซไอโซโซโฟให้จากบ้านไอโซเฮ้ ตอนนี้เขากำลังเหแจอยว่อกี่ในยางกายมันมีแมวเมีแมวนบางเพื่อนเขาเอินมาผัวเขามันโคตรแซวเดี๋ยวตำรวจาี่มาจับผัวเขาแล้วไปในยังเจ้ากูเห็ดแยวฮัมบูร้ฮมบูร์ลดกำลังใส่หอมบูร์ฮัมบูว เรากำลังซอยหอมบัวเอเราเป็นพ่อครัวเอ๊ลังซอยหอมบัวเหพัวเส้นเจ้าพีวแเลพวาาเราคนซัวคือบักบิ๊กเอ้มันพาเข้าไปเกี่ยังกับกูไหมเนาะแต่ยันมีดปิ่งแบ้แพรแวโอเอมินกี้ฮิเอ๊ะฮ่าฮ้ฮมินกี้ฮ่าสิจางมึงไปข่า ็นการแลบสดนะคท่าผู้ชมเฮ้ยเอาไปขี่ม้าเป็นบีดูเดี๋ยวดี๋ตะไปขี่ม้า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 บลาไปบบลาเอ้ยบ้านนู้นบนเต้ยดดเอ้ยเปโทรไปหาล้วชาวกระบอกว่าขี่ม้าเด็บไอเไอมันหลอดแต่อโขี่ม้าขี่ม้าอ่ะจะพาเพื่อาวไปขี่ม้า ดูมากแต่บอกไอ้คนสูบมากอีแต่ว่าไอ้นั่นก็สูบยาไอ้เพราะไอ้นั้นบพจะเป็นดาราเฮเพราะไอ้นั่นก็มีจดิวให้พวกเจ้านั่นล่ะฮะโน่บุญเดียดดาราเอยเป็นเพียงคนธรรมดาที่เป็นห้องที่มักเฮ็ดเพลงมักบดเลงสีสันใ้บานจรวดมากเว้ยไปสไดอ จะมาจับคนเฮ้ยอมาแล้วอลุนเฮ้ยแแบหัวเล้ากนหัวลุนเฮ้ยหัวลอยพนลงมาเฮ้ตอนนี้พวกเขารัทําใจไล่ไปไมาจอดยุสัยจอดยูฮันบอได้มันอันายอนลายจับถอยหลังไปเปันลายม ยอดได้พออันตรายรถทางมันหลยกลัวรถใหญ่รถจักรยวที่ตามกันตายอืมอสสิพาจะไปขี่มาไปบอน้องล่ะอสซิพาจะไปขี่ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็เอ่อกำลังซอยตับหวานเนาะดิบๆอีกแล้วมามามาครบตับหวานตับหวานมาเลยโซฟาเปิดก่อนเนาะ

มันมันมันครึ่งนึ่งเลยไปนะลองเบิร์นลองเบิร์นมีเดียมเรอะไรนี่อาบุบ่ากรรมการมีเดียมเรอะไรนี่ตัดแจ่อู้มาให้เอควาฮะตัดแจ่ดี๋ยวให้มีเดียมเรอไรนะบอกเห็นว่ามันซุกครึ่งหนึ่งเลยนี่มีเดียมเรอะไรนี่กูนะเจ้าเสี่ยงน้อยหน่อยตับหวานเอ้ยมีเดียมเรมันซุกเลยนะนี่มันเบิ่งที่มันซุกเลยนี่มันซุกแล้วใช่ไหมปกติเขากินในเลือดยังสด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 เลยนี่ดิบดิบอันนี้แบบ เขาเอาเอาไฟค้างตัวมันนี่มันก็ได้ซุกข้างในนะบางทีมันซุกเลยนี่ไอพอตัวดอกกบความจริงนหะปกติโคบมันโคบกี่ตัวอ่ะมึงถูกเยอะนะเสียดจังนกเวรลูกสาวเห้เห็นว่ามันมันก็ะเสียวแบบมันก็เสียกินง่ายกว่ะพอมันซุกไปครึ่งหนึ่งเลยก็ะเสียดักทางกินอ่ะที่ได้แป๊บหนึ่ง็คนไข่น่ะ

เอาปั่นทั้งปวงแนี่อ่ะพาทุกซ้อมเปกองวาเยวาขอเฮากอ่าพร้อมออกมาคุกใหม่ๆเนาะอือเบิ่งได้ว่าร่วอบัดพรจันท์ทานกะหลินเกมทางนี้กสดตับหวานอยู่เนาะตอนนี้คือเป็นอ่าวห้องไห้เนาะตัวนี้คันเป็นินงัวแม่นเสือตัวนี้แมวเด้สิเปิดก่อนเลยบ่นี่แม่นๆเอามเปิดเลยมั้ย ลองมาฮะจากินดิบตลอดนะเอาแม่กวดบาทเดียวใทยมันดีใจแต่ก็ต้องใส่กระดาเออละกันทิมต่เอาใส่แล้วเว้ยเอาใส่ครบคนได้หน่อยู่ซองไหนก็ฮะซองขอดฮะซองอาราสตาเคยเป็นเบื้องหลังอาาสตาเดียวยองกว่าเลยเนาะเอาไปเอาแม่ฟังไหมไหมเอามไหมเอาไหม แม่บป oh, ้อมอ้าวเลยนะกูด oh. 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 okay. oh. uh ิเ oh. ป oh. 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 ็นยังจับเียนตวิเคยกินเนาะสินดิฟนะท่านผู้ชมเสื้อห้องหอยเอื่อป่ะอานะบิ๊กป้อมน้องสายเอัขัดจ้ากาขดกยังบกาลออ้ยขัดจกาขกเลยตัวนั้นจะซื้อตัวนั้นเอื้อเลยสิเป็นยังไเอาไหมกูเอาเอาไมเสยกินเสไหม แม่จ้ะแม่นี้ยทำไมกูจักตอนหล่อได้เขาตบมือไหนฮะตายดูซุปอันทีฮะตายดูซุปอันที่ซุปยังปิ้งเดี้ยมันซุกกินแต่ดิบเนาะทิพนั่งนี่ตอนนี้ก็ําลังปิ้งนะท่านผู้ชมตัวปิ้งก็มีเนาะตัวปิ้งก็มีตัวบวปิ้งก็มี ตัวน <Universe> <th> ี้น่าจะซอยได้เนี่ตัวย่อไนะเขาปกติเขากินดิบ้ปกนได้กิเขา่าบักันเนาะเีวแต่ร่าส่าปกนได้ีนี่ถ้าผสมอันนี้เป็นแบ่โซนาสนับสนุนเนาะแมนป๊อปแบ่เขาเนาะเขาหายกินซื่อออกแบะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเซาแล้วนะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็เริ่มเมาแล้วผมก็เมาแต่ละคนก็เมาก็จะจบคลิปไว้เพลงสัานี้เจอก,กันคลิปหน้าท่านผู้ชมบ๊ายบาย